เบิงที่ละสูสูเบิงที่ละ พวน พวนโอ้ โอ้ย อันนี้ก็ฮู ปะโถ เป็นตาย่านครับ พวนโบมือไม่ไปกับมา พวนโอ้ยแต่ละวาบ พวน โอ้วาบง่วงกับมาปะ พวนโอ้ย นี่ กระทือบาบอ่ะ พวนดาวกระบอลก็มาปะสู ฮือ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  เฮือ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  พวนพวนพวนว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวอันนี้ โอ้ยพายุอ่ะ บึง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 นี่กันน้ำสไตล์ วัวแมนเลย